insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News นิวัติไชยแจง ปปช.ไม่มีอำนาจยุบพรรค เผยจับตาปมลายหลุด พรรคเล็กรับกล้วยอยู่ แจงรอสอบข้อเท็จจริง ไม่เหมือนคดีนาฬิกายืมเพื่อน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายนิวัติไชยเกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีลายหลุด ประเด็นสสกลุ่มพรรคเล็กรับเงิน ว่าขณะนี้ปปช.ได้ให้สำนักข่าวและกิจการพิเศษรวบรวมข้อมูลอยู่ ตั้งแต่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ปปช.ก็มีการตั้งวอร์รูมติดตามรับฟังว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจในประเด็นใดบ้าง รวมทั้งมีกระแสข่าวที่มีความต่อเนื่อง เราก็มอนิเตอร์อยู่ และรวบรวมข้อเท็จจริงในประเด็นต่างๆ เมื่อถามว่าเรื่องดังกล่าว ปปช.ดำเนินการได้ทันที โดยไม่ต้องรอคนมาร้องใช่หรือไม่ นายนิวัติไชยกล่าวว่า ต้องดูว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เท่าที่ฟังจากข่าวเป็นการยืมเงิน เราต้องไปดูว่ายืมเงินจริงหรือไม่ ถ้ายืมจริง เขาไม่ได้ผิด แต่หากไม่ใช่การกู้ยืมเงิน เป็นการให้ ก็จะเป็นอีกกรณี ต้องดูว่าให้เพราะอะไร ถ้าให้เฉยๆ ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ ต้องไปดูกรอบกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการรับทรัพย์สิน เกินกว่า สามพัน บาท เพราะคณะกรรมการปปช.ประกาศ และสส.เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายนี้ นายนิวัติไชยกล่าวต่อว่าหากจะรับเงินเกินกว่า สามพัน บาท ต้องรายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อทราบ และอนุญาตถือครองทรัพย์สินนั้นได้ แต่ถ้าเกิดการให้เพื่อจูงใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นกรณีการรับหรือมีการเรียกรับไว้เพื่อกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งในตำแหน่ง ต้องไปดูว่าสสมีหน้าที่ลงคะแนนเสียงในการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่หรือมีหน้าที่พิจารณาผ่านร่างกฎหมายต่างๆ ดังนั้นหากไปรับเงินโดยมีมูลเหตุจูงใจ ก็อาจเข้าข่ายความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ได้ ซึ่งต้องไปดูเป็นกรณีไป นอกจากนี้ยังมีความผิดจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่ ซึ่งต้องพิจารณาอีกครั้ง ส่วนข้อเท็จจริงตอนนี้เท่าที่ทราบเป็นการยืมเงินเฉยๆ หากยืมเงินยังไม่ต้องหยิบยกอะไรมาพิจารณา เมื่อถามว่าสังคมจะมองว่าคดีนี้สุดท้ายจะเหมือนคดีนาฬิกายืมเพื่อนหรือไม่ นายนิวัติไชยกล่าวว่าคงไม่เหมือนกัน เพราะคดีนั้นมีการวินิจฉัยที่ชัดเจนแล้ว ฉะนั้นบรรทัดฐานเรื่องนี้ต่างกัน เรื่องการยืมนาฬิกาเพื่อนไม่ใช่เรื่องผิดอะไร แต่ถ้าเป็นเรื่องการให้มันแตกต่างกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ